ปีนี้เราจะปิดยอดที่ประมาณ1,000 ล้าน ถามว่าเร็วไหม ก็ต้องบอกว่ามีคนทำได้เร็วกว่านี้เยอะ นะครับบางธุรกิจเขาเริ่มต้น 2 ปีก็ได้1,000 ล้านละบางธุรกิจก็จะใช้เวลานานกว่านี้นะครับถามว่า1,000 ล้านนี่เยอะไหมสำหรับธุรกิจผมก็ต้องตอบว่าก็ไม่ได้เยอะมาก มีคนที่ขายได้เยอะกว่าเราหลายแบรนด์ แต่ถามว่าภูมิใจไหมต้องบอกว่าภูมิใจ แล้วก็เรื่องที่จะเล่าในวันนี้เนี่ยก็มาจากตรงนี้แหละ นั่นคือ 11 ข้อนะครับ อันนี้คือแบบ unplug มากๆ คือเพิ่งคิดเมื่อกี้นี้แล้วก็อัดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะฮะไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่กำลังทำธุรกิจอยู่หรืออยากทำหรืออาจจะเป็นผู้บริหารหรืออะไรก็แล้วแต่ เรื่องแรกเลยเนี่ยนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญมาก คือเราต้องมีความเข้าใจลูกค้า ในระดับที่ค่อนข้างลึก นะครับ วิธีที่ฟังดูแล้วเป็นรูปธรรมมากที่สุด คือการจ้างบริษัท research สมัยก่อนเนี่ยผมจะเป็นแบบช่วงหนุ่มๆกว่านี้นะผมจะเป็นแบบโอ้ยเราไม่สนใจ framework มันเหมือนในตำราเลยนะทำแบบ โอ้เราแบบใช้ใจทำเลยมันคือเอาจริงนะแบบนั้นไม่ค่อย work นะครับ มันต้องมี framework บ้างนะฮะแต่ไม่ได้บอกว่าคุณจะโอ้โหถม framework มาเยอะแยะนะไม่ใช่นะ แต่ว่าต้องมีบ้างนะครับอันนี้คือ part ที่1นะครับ part ที่2เนี่ยคือโซเชียลมีเดียนะครับ คุณจะใช้โซเชียลมีเดีย monitoring tools ก็ได้นะครับ ซึ่งก็ดีนะฮะควรใช้นะครับควรจะมีใช้นะฮะอันที่ 3 คือ market survey อันนี้ผมก็ทำอยู่เรื่อยๆนะฮะก็ ชอบไปเดินนะไปเดินดูว่าแบบ เราทำ shelf เราเป็นยังไง shelf คู่แข่งเป็นยังไงนะครับ เราก็จะเริ่มเห็น dynamic ว่าแบรนด์เราเทียบกับคู่แข่งเป็นยังไง เรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยพูดถึงนะครับ ผมรวม 3 เรื่องไว้ในเรื่องเดียวกัน คือเรื่องการเงินเรื่องกฎหมายและเรื่องความเสี่ยงนะครับ ธุรกิจขนาดเล็กอะ SME อะเราไม่ค่อยมีเวลาทำเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ใส่ใจมากๆนะแต่จริงๆแล้วมันสำคัญมาก พอไซส์ธุรกิจเริ่มใหญ่ขึ้นมาเราจะพบว่าหลายครั้งเนี่ยไอ้3อย่างนี้นะฮะ ถ้าทำไม่ดีนะฮะ สร้างความเสียหายได้เยอะมาก เรื่องที่3ครับหัวใจสำคัญของการบริหารองค์กรคือการบริหารคน นะฮะ ผมรู้ซึ้งเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆว่าถ้าเราบริหารทีมงานของเราได้ดี นะครับนั่นก็หมายถึงว่าองค์กรของเราเนี่ยจะไปได้ดี ถ้ามีเวลาและคิดว่าคุณจะต้องทำอะไรมากที่สุดก่อนในสภาวะที่คุณรู้สึกว่ามันงานเยอะเต็มไปหมดเนี่ยเรื่องคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำก่อน ถัดมาคือเรื่องเงิน สองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องโฟกัสก่อน ถ้าสองเรื่องนี้ค่อนข้างดีเนี่ยนะฮะมันคือระบบอะสองเรื่องมันคือระบบนะมันคือ system ถ้าสองเรื่องนี้ค่อนข้างดีเนี่ยเรื่องที่เหลือมันไม่ค่อยจะมีประเด็นใหญ่โตละ ข้อที่4ครับ ธุรกิจ ที่ เหนื่อยที่สุด จากความคิดเห็นของผม คือธุรกิจไซส์ ไม่เล็กแต่ยังไม่เริ่มเป็นธุรกิจใหญ่ นะครับข้อต่อมาคือเทคโนโลยี เราต้องใช้อย่างชาญฉลาดนะครับทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีอย่างเช่น MarTech ต่างๆพวกนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะฮะมีประโยชน์มากๆข้อที่6คือแนวคิดแบบเดิมๆเรื่องของ branding เนี่ย บางทีอาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปนะคือแบรนด์ในอดีตเนี่ยมันจะมีบางหลายๆอันเนี่ยมันจะมีความแบบเท่ๆดูแบบ cool ๆเข้าถึงยากเลยผมคิดว่าแนวคิดบางอย่างเนี่ยใช้ไม่ได้ละมันจะต้องปรับมาใช้ที่แบบเป็น person เป็นคนมากขึ้นข้อที่7คือเรื่องของการศึกษาคู่แข่งนะครับ คู่แข่งต้องศึกษานะไม่ศึกษาไม่ได้นะครับเพราะว่าคู่แข่งของเราเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญของการวางแผนของเราแต่ ไม่ใช่ว่า ต้องไปเลียนแบบเขานะข้อที่8ครับ คุณต้องทำการทดลองเยอะๆทุกเรื่อง นะครับ ทุกเรื่อง แคมเปญการตลาดอะไรพวกนี้ต้องทดลองเยอะๆแต่ว่าต้องทดลองโดยรู้ว่าถ้าเสียหมดเลยเนี่ยนะฮะคุณจะเสียเงินเท่าไหร่แล้วคุณรับได้ไหมข้อที่9นะฮะ product ต้องดีเสมอ คุณภาพ product ต้องดีเสมอสินค้าและบริการต้องดีเสมอนะครับคุณจะ branding เก่งแค่ไหนคุณจะการตลาดเก่งแค่ไหนอลังการเก่งแค่ไหนถ้า product ไม่ดีอยู่ไม่นานเพราะฉะนั้นนี่คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ ซึ่งเป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคุณต้องทำ product ให้ดีเสมอข้อต่อมาเราเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมว่าเราต้องสร้างความแตกต่าง นะครับแต่ผมขอเติมนิดนึงมันต้องเป็นความแตกต่างที่ลูกค้าแคร์ด้วย และความแตกต่างไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ product level ข้อสุดท้ายฮะสิ่งที่ผู้บริหารควรมีมากๆคือ connection ในมุมมองของ connection เนี่ยนะฮะมันมี2อย่าง ที่ทำได้1คือเมื่อมีโอกาสช่วยเหลือคนโดยไม่ต้องหวังช่วยเหลือใครก็ได้โดยที่ไม่ต้องหวังอะไรตอบแทนในวงการหรือนอกวงการก็ได้ คุณจะสร้าง connection 2คุณต้องมีฝีมือแล้วให้คนอื่นเขาเห็นว่าเฮ้ยคุณมันเจ๋งว่ะเรื่องเนี้ยนะฮะแล้ว connection ก็จะสร้างถูกเกิดขึ้นใหม่คือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือผมรู้สึกว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าจะพูดได้ละเอียดมากๆเลยเนี่ยนะฮะคือคอร์สผมกำลังจะเปิดสอนชื่อ Rebranding for Entrepreneurs รุ่นที่3นะฮะ อันนี้เนื้อหาแบบจัดเต็มอัปเดตมากๆคือเราจัดมา2รุ่นแล้วแต่เราเว้นสักพักหนึ่งมันก็มีอะไรใหม่เยอะมากโดยเฉพาะเรื่อง MarTech แล้วผมก็รวบรวมอะไรมาเยอะเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะก็เรียนสด on-site วันที่17กับ24พฤศจิกายนนี้นะครับถ้าสนใจนะฮะเข้าไปเว็บไซต์ mission to the moon.co หรือว่า line OA นะครับ @mission to the moon ได้นะคือมาคอร์สนี้ผมให้ หมดเลยทุกเรื่องที่ทำมาตลอดเนี่ย นะครับเป็น10กว่าปีเนี่ยนะฮะ แล้วผมเชื่อว่า เนื้อหามันจะ แบบ เอาไปใช้ได้จริงอะนะไม่ได้ให้แค่ framework เฉยๆถ้ามันเรียนเสร็จแล้วรู้สึกว่าอยากคุยกันต่ออะไรเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวเรานัดเป็น session กันต่อได้เดี๋ยวผมจัดให้ทีมงานจัดได้อีกสามารถคุยกันต่อได้ถ้าเกิดว่าในห้องมันเวลาไม่พอนะครับโอเคนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะแล้วเดี๋ยวเรา พบกันนะครับสวัสดีครับ